จะมีคำพิพากษาในปีพ.ศ. ศาลา 2505 ให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบกลับยังคงเป็นที่ถกเถียงและก่อให้เกิดความตึงเครียดหลายครั้งระหว่างทั้งสองประเทศ รากฐานของข้อพิพาทเริ่มต้นตั้งแต่ยุคอาณานิคม ฝรั่งเศสในฐานะมหาอำนาจที่ควบคุมอินโดจีนได้ทำแผนที่ในปีพ.ศ. ศาลา 2447 ซึ่งระบุว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตของกัมพูชา แต่แผนที่นี้ไม่ได้รับการเห็นชอบอย่างเป็นทางการจากฝ่ายไทย ต่อมาเมื่อศาลโลกมีคำตัดสินให้กัมพูชาเป็นเจ้าของปราสาท ฝ่ายไทยยอมรับคำตัดสินแต่ไม่ยอมรับแผนที่ซึ่งแนบมากับคำตัดสิน ทำให้ยังคงมีความไม่พอใจในระดับประชาชนและเจ้าหน้าที่บางส่วน สถานการณ์ตึงเครียดทวีความรุนแรงในช่วงปลายทศวรรษ 2000 โดยเฉพาะในปีพ.ศ. ศาลา 2551 เมื่อกัมพูชาเสนอชื่อปราสาทพระวิหารขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ซึ่งไทยเห็นว่าอาจกระทบต่ออธิปไตยในพื้นที่รอบปราสาท การเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและการตอบโต้ของไทยในช่วงนั้นนำไปสู่การเผชิญหน้าของกองกำลังทหารทั้งสองฝ่าย มีการปะทะกันเป็นระยะและมีผู้เสียชีวิตรวมถึงพลเรือนจำนวนหนึ่ง นอกจากเรื่องสิทธิเหนือดินแดนแล้ว ปัจจัยภายในประเทศของทั้งสองฝ่ายก็มีส่วนในการเพิ่มความตึงเครียด ผู้นำทางการเมืองในไทยบางช่วงใช้ข้อพิพาทเป็นเครื่องมือสร้างความนิยม ในขณะที่ผู้นำกัมพูชาก็ใช้ประเด็นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยและการต่อต้านอำนาจจากภายนอก สิ่งเหล่านี้ทำให้การแก้ปัญหาในระดับทวิภาคีเป็นไปอย่างล่าช้าและมีอุปสรรคทางการเมือง ในปีพ.ศ. ศาลา 2554 ศาลโลกได้มีคำสั่งมาตรการชั่วคราวให้ทั้งสองฝ่ายถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาท และให้ความร่วมมือกับอาเซียนในการแก้ไขข้อขัดแย้ง ต่อมาในปีพ.ศ. ศาลา 2556 ศาลโลกได้ตีความคำพิพากษาเดิมในปีพ.ศ. ศาลา 2505 ใหม่โดยระบุว่าพื้นที่บริเวณรอบปราสาทอยู่ภายใต้เขตอำนาจของกัมพูชาเช่นกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำคำตัดสินเดิมและสร้างพื้นฐานให้ทั้งสองฝ่ายสามารถจัดการกับข้อพิพาทอย่างสันติ แม้ว่าการปะทะทางทหารจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลัง แต่ความตึงเครียดทางจิตวิทยาและความไม่ไว้วางใจกันระหว่างประชาชนยังคงมีอยู่ ทั้งสองประเทศได้พยายามสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามการเจรจาเกี่ยวกับพรมแดนยังคงต้องใช้เวลา และต้องอาศัยความตั้งใจทางการเมืองจากทั้งสองฝ่าย กรณีข้อพิพาทปราสาทพระวิหารถือเป็นตัวอย่างสำคัญของความซับซ้อนในประวัติศาสตร์ การเมืองและความรู้สึกของประชาชนซึ่งล้วนมีอิทธิพลต่อการจัดการกับข้อพิพาททางดินแดนอย่างยั่งยืน ในขณะที่ศาลระหว่างประเทศสามารถให้คำตัดสินเชิงกฎหมายได้ แต่การประนีประนอมและการยอมรับร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หากจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในอนาคตและเดินหน้าสู่ความร่วมมือที่ยั่งยืน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ปรับเปลี่ยนโทนให้เป็นทางการมากขึ้น หรือให้เหมาะกับการนำไปใช้ในเอกสารวิชาการหรือบทความอื่นๆได้ครับแน่นอนครับต่อไปนี้คือ part 2ของบทวิเคราะห์ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา กรณีปราสาทพระวิหาร ต่อเนื่องจากเนื้อหาเดิมเป็นภาษาไทยเช่นเดิมไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อยมีความยาวประมาณ 700 คำ ขีดขีดขีด แม้คำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปีพ.ศ. ศาลา 2556 จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์บางส่วน แต่การดำเนินการในทางปฏิบัติยังมีความท้าทาย โดยเฉพาะในด้านการจัดเขตแดนอย่างเป็นทางการ การถอนกำลังทหารและการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันเพราะพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่แค่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ รวมถึงการท่องเที่ยวอีกด้วย ความซับซ้อนอีกประการหนึ่งของข้อพิพาทนี้ คือความแตกต่างในแนวทางการตีความแผนที่ และการกำหนดเส้นเขตแดนตามภูมิประเทศจริง โดยเฉพาะแผนที่1ต่อ2แสน ที่ฝ่ายกัมพูชายึดถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตของตน ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าการกำหนดเขตแดนต้องอิงตามหลักสันปันน้ำและสนธิสัญญาที่มีผลทางกฎหมายมากกว่า ซึ่งเป็นต้นเหตุให้การเจรจายืดเยื้อและไม่สามารถสรุปได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงหลายปีหลังเหตุการณ์ปะทะ กัมพูชาและไทยได้เปิดช่องทางความร่วมมือใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ เช่นการส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวปราสาทโบราณร่วมกัน การพัฒนาชายแดนให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และการจัดงานทางวัฒนธรรมร่วมกัน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและลดความตึงเครียดระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่าย ความพยายามของอาเซียนในการเป็นตัวกลางช่วยประสานความขัดแย้งมีบทบาทสำคัญเช่นกัน แม้ในช่วงแรกประเทศไทยจะลังเลที่จะให้ประเทศที่ 3 เข้ามาแทรกแซง แต่ในภายหลังก็ยอมเปิดทางให้มีการส่งผู้แทนพิเศษของอาเซียนเข้ามาสังเกตการณ์ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือในระดับภูมิภาค และเป็นกรณีศึกษาในการบริหารข้อพิพาทอย่างสันติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอีกด้านหนึ่งข้อพิพาทปราสาทพระวิหารยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของประวัติศาสตร์ในกระบวนการเมืองร่วมสมัย ความทรงจำทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันของทั้งสองประเทศ ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ชาติและการปลุกกระแสรักชาติ ซึ่งในบางกรณีก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวทางการเมือง ทั้งในรูปแบบขององค์การประท้วงและการปลุกเร้าความรู้สึกของประชาชน ส่งผลให้กระบวนการแก้ไขข้อพิพาทมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น การศึกษาข้อพิพาท